สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ หลังจากที่เตะเจ้าดาวิดคีเรียในแขนหักมานะครับ ล่าสุดนี้ตะวันฉายก็เข้าค่ายนะครับ เก็บตัวฟิตซ้อมเพื่อที่จะรอเจอกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ ในการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ซึ่งตะวันฉายนะครับก็เผยนะครับว่าตอนนี้นะครับผมขึ้นชกมารุ่นนี้แบบเต็มเวทแล้วนะครับ และผมก็เป็นแชมป์โลก พี่เขาก็ทาบทามผมมานานแล้ว เมื่อบอสชาตรีนะครับเสนอมา ผมก็ตอบรับทันทีเลยครับ ที่สำคัญนะครับไฟต์นี้นะครับผมวางแผนการซ้อมในอนาคตมาตั้งแต่ก่อนที่จะชกกับดาวิดคีเรียเสียด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมวยไทยนะครับมันเป็นทางของผมอยู่แล้วนะครับ ผมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกคน และคราวนี้นะครับผมก็พร้อมที่จะเจอกับพี่ซุปเปอร์บอนนะครับ นี่คือตะวันฉายนะครับก็บอกนะครับ โดยตะวันฉายนะครับก็ยอมรับนะครับว่าการขึ้นสังเวียนครั้งนี้นะครับไม่ใช่งานง่ายนะครับ ไม่ใช่งานง่ายเหมือนทุกครั้งนะครับ เพราะเจ้าตัวนี่ก็รู้ถึงสรรพคุณนะครับของซุปเปอร์บอนเป็นอย่างดีนะครับ เพราะซุปเปอร์บอนนี่เป็นยอดมวยฝีมือนะครับที่คนทั่วโลกนะครับให้การยอมรับนะครับ และก็เรียกได้ว่าเก่งด้วยนะครับ แต่เขาเสียแชมป์ให้กับชิงกิสไปนะครับ ก็ทำให้ฟอร์มอะไรหลาย ๆ อย่างนี่ก็ดรอปลงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ในรุ่นนี้พิกัดนี้ก็ถือว่าซุปเปอร์บอนนี่ก็ยังเป็นแถวหน้านะครับ ตะวันฉายนี่ก็ไม่ได้กลัวนะครับ ซึ่งไฟต์นี้นะครับตะวันฉายนี่เขามีความกระหายนะครับที่อยากจะพิสูจน์ฝีมือตัวเองนะครับกับอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งนะครับผู้เป็นเรียกได้ว่าเป็นไอดอลของเขานะครับบนสังเวียนนะครับ โดยตะวันฉายก็บอกนะครับว่าในสายตาของผมนะครับผมยอมรับนะครับว่าพี่ซุปเปอร์บอนนี่เขาเก่งในระดับเบอร์ต้นๆของโลกนะครับ ซึ่งพี่เขานะครับเองเนี่ยก็เป็นไอดอลของผมด้วยนะครับในเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ ตอนนี้ผมกระหายที่จะขึ้นชกไฟต์นี้แล้วนะครับ ผมอยากจะพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าผมจะสามารถสู้กับนักชกระดับโลกได้ดีแค่ไหนนะครับ และรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ชกกับพี่เขานะครับ งานนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับ ไฟต์นี้นะครับก็เรียกได้ว่าตะวันฉายนี่ก็เตรียมอาวุธเด็ดเตรียมอาวุธหลากหลายนะครับมาสู้กับซุปเปอร์บอนนะครับ ไฟต์นี้นะครับเขาบอกนะครับว่าเขาได้เปรียบซุปเปอร์บอนตรงที่ว่าเขาถนัดชกมวยไทยมากกว่าคิกบ็อกซิ่งนะครับ มวยไทยคือทางของเขานะครับ ถ้าเขาจะชนะซุปเปอร์บอนก็เพราะกติกามวยไทยนี่แหละครับ แต่เขาก็จะไม่ประมาทนะครับ เพราะพี่ซุปเปอร์บอนนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นนักชกนะครับที่เตะก้านคอได้ดีนะครับ และตะวันฉายก็เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่เตะก้านคอแล้วก็เตะหนักด้วยนะครับ คราวนี้ก็พิสูจน์กันเลยนะครับว่าพลังแข้งใครนะครับจะหนักกว่ากันนะครับ และใครจะมีจังหวะนะครับเช็คบิลคู่ต่อสู้นะครับ ก็เรียกได้ว่าคู่นี้นี่น่าดูมากๆนะครับสำหรับตะวันฉายและซุปเปอร์บอนนะครับ โดยคู่นี้นะครับจะเจอกันในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรายการใหญ่นะครับในศึกวันไฟท์ไนท์นะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับแฟนมวยนะครับ รักใครชอบใครนะครับ ชอบตะวันฉายก็เชียร์ตะวันฉายนะครับ ชอบซุปเปอร์บอนก็เชียร์ซุปเปอร์บอนนะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับวันที่ 7 ตุลาคมนี้นะครับก็รอชมนะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยนะครับและก็ลุ้นมวยนะครับลุ้นกีฬาทุกประเภทนะครับครบจบที่เดียวนะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ @tag24 นะครับ @tag24 นะครับครบจบที่เดียวครับ